มารถสั่งได้ตามใจนะว่าชอบรสไหนนะ เปรี้ยวหวานสามรสได้หมดนะจ๊ะ อือหือ อันนี้คิวนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคิวเนี้ย
ราคาหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผมวันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่ ตลาดนัดสุวรรณภูมินะ มาเจอร้านนี้นะผม ร้าน เก่าเจ้าประจำนะ ร้านดังนะผมในตลาดนัดสุวรรณภูมินะ กับตำเหลาซิ่งแสบดากนะครับผมเดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะพาไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันเลยนะผมไปกันเลย นี่เป็น ซาติกีบ กุ้งสด อันนี้กุ้งลวกกับหมึกลวกนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นจะเป็น
กินให้เบื่อกันไปข้างเลยนะลูก
หอยครับผม
ไม่เบื่อขอบคุณมาก
ง่ายไม่เบื่อ ลูกค้าบอกกินยังไงก็กินไม่เบื่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเล็บมือนาง แล้วก็จะเป็นหมูยอ ปูอัด แล้วก็ฮอทดอก
เวลาหนูไม่เล่นตังค์
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม วันนี้อยู่กับผมนะกับบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ เอฟ ซี พา เอฟ ซี มากิน
เลยนะครับ
ร้านนี้เลยนะครับผม
รวมได้ทุกอย่างนะคะจับเลยจ้า
กับ ตำเหลาซิ่ง แสบดาก แซ่บๆเลยครับผมนี่ตอนนี้ลูกค้าก็
มาคนเดียวเลยจ้าวันนี้
เริ่มเข้าร้านแล้วก็สั่งได้เลยนะผม จะเอากี่ขีดก็หยิบได้เลยนะครับนี่ก็จะมีชั่งน้ำหนักอย่างนี้เลย
ยี่สิบบาท นี่นะคะ
แถมแถมอีกแล้วครับผม รถแรกแก่แถมนะครับแม่ค้า
นะ
ไม่ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ใส่น้ำตาล
นี่เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็สั่งได้เลยนะ จะเอาแบบไหนนะครับ
เผ็ดปะล่ะ ก็เผ็ดไรนะ
อืม
กำลังกินนะนะ
นางกินข้าวแล้วเหรอ
อืมบอกมากินข้าวมาแล้วแต่แบบ
ก็ใส่น้ำตาลนะนะนะ
เอาไหม
บอกแล้วเอาอะไรเยอะจัง
หมูยอไหม
เอานี้น้อยๆหน่อย
ออกเอาไหม
เอาอีกพอแล้วเอาอีกอันนึงพอ
เอาเล็กเอา
นี่อันนี้ใหญ่ไป
เดี๋ยวเขาตัดให้
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวหั่นให้
ไม่ต้องเอาเยอะไปเอานู่นบ้าง
อยากกินอะไรแบบเนี้ย อันนี้เหรอ
หมูยอ
น้ำจะมีเปรี้ยวเดี๋ยวลูก
พอ พอแล้ว
ปูอัด
เปรี้ยวเค็มเดี๋ยวแบบกลางๆมากองศาก็กลางๆ
ซื้อไปอย่างนั้นกินหมดอ่ะตัวเท่านั้นอ่ะ
<laughs> เอาเยอะๆเลยครับ อร่อยอร่อยครับ คิวนี้บอกแซ่บนัว รสชาติเดิมลูกค้าประจำนะครับผม
ไม่เต็มดี แล้วก็ได้
พอแล้วก็ได้
หยิบแล้วหยิบแล้วมันเพลินนะมันสนุกนะ
<laughs>
ร้อยหกสิบบาทจ้า
ร้อยหกสิบบาท
เดี๋ยวใส่อีกสักหน่อยเด้อ
แถมอีก นี่
จ่ายตังค์ไปก่อนเลย
ไวๆครับอย่างหยกไม่อยากขยับมีค่ะ
อยากฝากถึงขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรลูก เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ตังค์
ค่าอะไรวะ
เดี๋ยวไปรับเขากลับที่พัทยา
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปการกัน จะนั่งแท็กซี่ไปบอกโอ้โห
ไปเที่ยว ไปเที่ยวไป
นี่นะคะ
ไปเที่ยวช่วงปลายเดือนเหรอ
มา
อืมเที่ยวเดี๋ยวเขาก็กลับไง
หนูไม่ว่างอะวันที่สามไปเช้าอ่ะ สามไปเช้าหนูก็มีโอ
เดี๋ยวเผื่อมาไม่ทันไง
โอพี่กับโอหนูอ่ะมันตรงกันเลยนะ
ใช่
ปกติเราไม่ตรงกันนะ
ของหนูไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ
บอกเขาว่าเอาไม่เผ็ด
เออเอาไม่เผ็ด
ดูจากรูปการแล้วน่าจะเผ็ด
อืม <laughs> เดี๋ยวฟันเลยลูกค้าบอก
เดี๋ยวเลยอ่ะ เผ็ดว่ะ
นางบ่เผ็ดเปรี้ยวหวานแม่นบ่
จ้ะ สามรสเอาสามรสเลย
สามรส
ไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวดีกว่าค่ะหนูไม่หนูไม่ชอบรสเปรี้ยว
เอารสอร่อยแล้วกันเนาะ
เอา
จ้ะ
รสอร่อยรสแซ่บ
รสอร่อยนัวนัว เอาแบบนัวนัวหน่อย
อืม
ผมคือรสหลายๆ
ว้าย
<laughs> นี่ล่ะมันแซ่บอยู่หม่องถุงที่รสนี่แหละครับ
แบบนี้นะอีกหน่อยนึง
อ่า
โอ้คนกินด้วยตกใจ
<laughs>
อันนี้แม่ค้ายังใส่นิดเดียวนะ
มันของแซ่บเลยเนาะนาง
อ่า
แม่ค้ายังใส่น้อยนะหนูใส่ส้มตำเวลาตำส้มตำเองอ่ะไม่มีใครกินกับหนูได้เลยนะ
อ่า
ตอนเขากินอ่ะเขาอร่อยแต่เขาไม่เห็นหนูใส่อ่ะเขาจะบอกว่าไม่กล้ากิน
อ่า
หนูชอบแอบใส่เวลาที่แบบเขาไม่เห็น
แรง
วันนี้ก็แซ่บค่ะ
แซ่บ
นางให้ตำสมแซ่บเด้ ที่เราได้น้อยเดียวอย่างนี้เนี่ย
หนูไม่ค่อยซื้อหรอกหนูตำกินเอง ดูอย่างนัว ลืมแล้วซื้อส้มตำไปแล้วด้วยอยู่ร้านนัว
นี่
ข้าว
โอ้โห
หาของกินแค่นี้
เฮ้ ย
ซื้ออะไรไปบ้างเหรอไม่หา
ยังไม่ได้อะไรเลยได้แต่อันเนี้ย
ไม่เป็นข้าวหมกไก่ ฉันที่กินกับเธออยู่แล้วอันนั้นน่ะ เธอกินของอ้วนไง
ขอเพิ่ม เพิ่มน้ำหนักหรือเปล่า
ใส่ถุงใส่โฟ
ใส่ถุงค่ะ
ใส่ใส่ถุงก่อนแล้วก็ขอถ้วยโฟม
มันไม่อ้วนหรอกกินแค่นี้เองเธอ มันให้ข้าวเหนียวน้อยค่ะ
เธออยู่ในห้องน้ำนะบอกก่อน
ไม่เป็นไรแล้วใส่ไปเพิ่มเอา
ไม่ทำงานถือวอลเข้าไปในห้องน้ำเลยนะค่อยบอกก่อน อะไรตาเช้านี้แต่สองทุ่มบอกตาเช้ามาเปลี่ยนตีสอง ดีไม่ดีได้จ้างพี่เจ้านั่งนอนง่วง จ่ายค่าเวรเขาเต็มเหนียวเลยเด้อ
ดีเลยไม่ได้ไปจ้างใครเลย
เดือนนี้จ้างเขาไปสามเดือนนี้จ้างเขาไปสามวัน
กูกำลังจะจ้างอยู่
ล็อกหนึ่งกับอีกดึกหนึ่ง
จะบอกเลยว่า จ้างไม่ได้
มาบอกฉันทำไม
เดี๋ยวลา
ฉันจะลาทำไมเราฉันเหลือวันจ้างอยู่
นี่
ขอขอช้อนส้อมอีกทีได้ไหมคะ
สอน
ขอเพิ่ม
หยิบเลยครับ
สั่งสั่งได้เลยนะครับผม หยิบได้เลย
ขอช้อนส้อมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
หยิบได้เลย เอาเยอะเอาน้อยนะผม ตามลูกค้าชอบตามอันนี้เลยนะบอกเลยว่า แซบนัวแซบนัวครับร้านนี้ อือหือ นี่พอได้แล้วลูกค้าก็จะมาชั่งแบบนี้นะครับผม ตรงด้านหลังก็เป็นแผนก
เอารสยังไงลูก เปรี้ยวหวาน
ถ้าหนูจะเอาไปกินที่ทำงานหนูถ้าแยกน้ำมันจะอร่อยกว่า
หนูมีที่คลุกไหมอ่ะ คลุกคลุกคลุกลูกนานๆนิดนึงนะ แยกน้ำนะลูกนะ
มาดูคิวนี้ครับ ลูกค้าสั่ง เออ ใช่ใช่
เอาโฟมมาช้อนกี่กระบอก
ถ้า ถ้าบ้าน ถ้าบ้านเราอยู่ไกลนะ เราก็สั่งแม่ค้าได้นะ แยกน้ำได้นะ ไปถึงห้องเราก็ คุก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 เอาเลย ว่าเดี๋ยวมันจะอะไรนะ มันจะเซ็งนะครับผม บัวเลยภาษาไทยมันจะเซ็งบัวเลย ภาษาอีสานก็เอิ้นว่ามันจะคล้ายเคียงวัว
จะอะไรก็ต้องบอก
น้ำล้า
เสียลง
นี่คิวนี้ลูกค้าลูกค้าสั่งสั่งแยกน้ำได้นะ ห้องอยู่ไกลอ่ะ ไปถึงห้องก็เทรวมกันเลย เออ ไอเดียดีนะครับ นี่เรียบร้อย
แบบนั้นเลยนะ
ครับลูกค้าบอกเผ็ดแซ่บนัวครับคิวนี้นะ นี่ หยิบได้เลยนะผม ได้ทุกอย่างขีดละสี่สิบบาท เท่านั้นเองนะครับผม ราคานี้ เผ็ดเปรี้ยวหวานสั่งได้ตามใจ
แต่ชิ้นใหญ่ๆนะอ้าปากกว้างๆเอา
นี่นะครับตำพริกรอแล้ว เอาเยอะๆได้นะผมหยิบเยอะๆได้เลยนะ นี่กับของสาวๆนะผม
หยิบได้เลยนะคะรวมได้หมดเลย โอ้ยหน้าสองจ้ะ ไม่มีรายการ
เนี่ยลูกค้าไม่พกเงินสดมาก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code จ่ายได้เลยนะผม จ่ายพร้อมเพย์ได้เลยนะยุคนี้นะ ไม่ต้องพกเงินสดมาแล้วก็ได้กินนะผม
ใส่ถุงหรือว่ากลับบ้านครับ
ใส่ถุงแต่ขอถ้วยโฟมค่ะ
ได้ครับ
ใส่ถุง
ร้อยเท่าไหร่นะร้อยสามสิบหรอ
จากบาท จากบาทลูกค้าถาม
ร้อยสามสิบ ลูกน้องเราอ่ะ
ตักได้เลยครับ ตำเหลาแซ่บแซ่บ
เสร็จแล้วนะคะ
หยิบได้เลย ขีดละสี่สิบบาทนี่เห็นไหมเนี่ยเต็มโคกเลย ลูกค้าสามารถสั่งได้ตามใจนะว่าชอบรสไหนนะ เปรี้ยวหวานสามรสได้หมดนะจ๊ะ อือหือ อันนี้คิวนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคิวนี้ เราต้องหลบลูกค้าของเจ๊นะครับ ว่า ลูกค้าเขาก็จะมาตักฝั่งโน้นนะเรียงมาเรียงมาเรียงมาฝั่งนี้เลย แล้วก็ต้องหลบมาอยู่ข้างๆนะครับ
อะไรนะ
สั่งได้นะ
แยกน้ำได้เลย
แยกน้ำได้นะครับ
อยากกินตอนไหนก็คนเลยตอนนั้นนะคะ จัดไปค่ะ
ส้มตำไหมครับตำเหลาครับตำเหลา ตำเหลาครับ ว้าว กุ้งสด โยะ หยิบเลยครับเดี๋ยวแม่ค้าไปหั่นให้อีกรอบนึงนะครับ
น้ำไม่เยอะ หยิบได้รวมได้ทุกอย่างเลยนะลูก
ลูกค้าเริ่มมาแล้ว นี่จุกๆเลยทีนี้
สองสามลูก
จัดเต็มครับ
เลย
เพิ่มเครื่อง
จ้า
อื้อหือ อันนี้คิวนี้ก็จะแยกน้ำนะเนี่ย แต่ถุงใหญ่
เก็บหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วลูกเหลือแค่นั้นเลย
หมดแล้ว
โอ้
อันนี้เหลือแค่นี้เลย
<laughs> ขายดีจัดขายดีจัดกระแสกำลังมาครับแม่ค้า แม่ค้าก็
น้ำจังหวัดว่านะ
สองสาม
สองสามยังต้องใส่
ครับผม
ไปรอแป๊บนึงได้ละ
อันนี้ไหมครับเนี่ย เล็บมือนางอีกครับ
หั่นให้ด้วยนะ
ครับ
จ้าหั่น
<coughs> เดี๋ยวแม่ค้าไปหั่นอีกรอบนึงนะ ครับหยิบเลยครับ หยิบเลยครับ เยอะๆเยอะๆครับแม่ค้าอยากขายอยากขาย
หนึ่งร้อยบาท เอาอะไรใส่ไหม
แถมอีกครับ
เอาขาไก่เอาเลยขายง่ายๆ
หนึ่งอัน
หั่นนะ
หั่นครับ
แถมไป
ไม่กรอบไม่กรอบ
เอารสยังไงเอ่ย
ปกติแต่ไม่ใส่มะกอก
มะกอกอ่ะไม่ใส่มะกอก
บอใส่บักกอกครับ
ก็ใส่มะกอก
กินสาม
<laughs> เห็นไหมลูกค้าการันตีครับผม กินสามวันติดแล้ว ไปดูใกล้ๆ ความหอม อ๋อ หอมทะลุแมส ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ขอบคุณมากนะ ส้มตำให้ด้วย
ส้มตำค่ะ
แฟนผมมาหล่อนะ
ตัว
แม่ค้าหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
จ้า
แม่ค้าสลีป ขอบคุณครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะผมที่ติดตามรับชมแล้วก็ ที่แวะมาอุดหนุนนะครับผมกับร้าน ตำเหลาซิ่งแสบดากนะผม พิกัดร้านก็จะอยู่ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะผมร้านก็จะอยู่ซอยที่เข้ามาในตลาดจะอยู่ในซอยที่หกนะครับ เอฟ ซี ร้านก็จะอยู่ประมาณกลางๆซอยเลยนะอยู่ประมาณล็อกล็อกที่หกได้เลยครับผม ก็เป็นตำเหลาซิ่งแสบดาก ขีดละสี่สิบบาทนะผมตักรวมได้ทุกอย่างเลยนะผม จะเอารสไหน เปรี้ยวหวาน สามรสปลาร้าไม่ปลาร้าก็สั่งได้เลยนะครับผมฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะผมที่ติดตามรับชมในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ